Hi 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 สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสะใภ้สโลวาเกียในชนบทค่ะ ทุกคนสบายดีกันไหมเอ่ย ส่วนทางนี้สบายดีค่ะ ตื่นเช้ามาก็เจอท้องฟ้าอึมครึมฝนตกแต่เช้าเลย บรรยากาศชวนให้นอนต่อไม่อยากตื่นมาทำอะไรเลยค่ะทุกคน กับข้าวเช้านี้ป๊าป๊าทำซุปเรซังกิให้พวกเรากินกันค่ะ คลิปนี้ก็ต่อจาก อี พี ที่แล้วค่ะทุกคนป้าป้าทำอาหารฝรั่งส่วนเราก็จะทำอาหารไทยค่ะ วันนี้เราจะทำแกงเห็ดมันปูกิน เราจะแกงเห็ดแบบไม่ใช้ใบย่านางนะคะ เพราะมันไม่มี หรือใครอยากจะใช้ผักโขมแทนใบย่านางก็ได้ค่ะ วันนี้เราก็จะแกงใส่น้ำปลาร้า ไม่มีใบกระเพรานะคะ เราก็จะเอาใบสะระแหน่แทน ใบสะระแหน่พอโดนความร้อนรสชาติก็จะคล้ายกะเพราเลยปกติอยู่ไทยก็ไม่ทำกับข้าวนะคะ ซื้อกินอย่างเดียว พอมาอยู่นี่ก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นแม่ศรีเรือนขึ้นมาทันทีเลยค่ะทุกคน วันนี้ก็มีเรื่องเล่ามาให้ทุกคนฟังกันค่ะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วพวกเราก็ได้ไปบ้านเพื่อนของป๊าป๊า เราก็ไปเจอเพื่อนๆฝรั่งหลายคนแล้วก็หลายครอบครัวเลย แก๊งนี้เราก็เจอกันหลายรอบแล้วค่ะ เขาก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีและชอบถามเกี่ยวกับไทยแลนด์มากๆ ป๊าป๊าก็จะมีเพื่อนที่ชอบไปเที่ยวไทยแลนด์ด้วยค่ะ พอเจอกันทีไรก็เลยเมาส์แต่เรื่องไทยแลนด์ทั้งนั้นเลย ล่าสุดบอกว่าเกาะสมุยสวยมากๆ ฉันไปหลายรอบแล้ว และครั้งต่อไปฉันก็อยากไปเชียงใหม่ อยากไปดูประเพณีโคมไฟที่ภาคเหนือ และพวกเราก็ชอบกิน mango sticky rice มากๆเลย เพื่อนป๊าป๊าเล่าให้เราฟังแบบนี้นะคะทุกคน ก็รู้สึกดีใจนะคะที่เขาชอบประเทศไทย และก็จะมีเพื่อนสาวฝรั่งคนนึงนะคะ นางเมาและนางชอบเวียนหัว นางก็นั่งบ่นกันในกลุ่มวงเล่าป๊าป๊าเลยบอกว่าเธอเธอเอาหงไทยให้เพื่อนฉันหน่อยสิ เพื่อนฉันเวียนหัว เราก็เลยไม่ขัดนะคะ หยิบหงไทยให้นางไป นางก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันรู้สึกดีมากเลยอะถามเราว่าอันนี้มันคืออะไรหรอ เราเลยบอกว่ามันคือยาดม ใช้แก้วิงเวียนศีรษะหรือเวลาจะเป็นลมก็ใช้ดมได้เลย แล้วเพื่อนสาวของฉันนะคะ ก็เอายาดมไปให้แม่สะใภ้นางดม แล้วแม่สะใภ้นางก็ชอบเหมือนกันค่ะ บอกว่ามันรู้สึกดีมาก ถามพวกเราว่าจะกลับไทยเมื่อไหร่ ฉันฝากซื้อสักสิบปุกได้ไหม เนี่ยเธอให้แต่ลูกสะใภ้ฉันแต่ฉันไม่ได้เลย แม่สะใภ้ของเพื่อนก็รู้สึกน้อยใจนะคะ ทุกคน เรารู้สึกว่าเราชอบแก๊งนี้มากๆเลยนะคะ ทุกคนหนึ่งเลยคือเขาไม่หยิ่ง สองเขาต้อนรับขับสู้แขกที่มาบ้านอย่างดี เขาไม่ให้เราช่วยหยิบจับทำอะไรเลยนะคะ แก๊งนี้จะชอบเรียกเราว่า darling ตามป๊าป๊าค่ะ เพราะว่าชื่อจริงของเราพวกเขาจะเรียกยากเหลือเกิน พวกเขาก็เลยชอบเรียกเราว่า darling darling ตลอดเลย ลืมไปค่ะทุกคนป๊าป๊าก็พูดถึงประเทศไทยเหมือนกันนะคะป๊าป๊าบอกว่าคนไทยชอบกินทุเรียนมากเลย ส่วนฉันก็กินไม่ค่อยเป็นหรอกเพราะมันเหม็น และอากาศที่เมืองไทยก็ร้อนมากๆ ฉันนี่แสบไปทั้งตัวเลย มองไปทางไหนก็จะเจอแต่คนไทยชอบดมยาดมวะซ่าน คนไทยชอบกินเผ็ด คนไทยชอบกินส้มตำมากๆเลย กินได้ทุกวันจริงๆ ไม่มีเบื่อ กรุงเทพรถก็ติดติดฉันนี่ขับหลงบ่อยมาก ขนาดว่าฉันไปเมืองไทยทุกปี ฉันก็ยังขับหลงทาง รถก็ติดติดเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง มีเมืองท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย ทะเลสวยงาม และกิจกรรมเมืองท่องเที่ยวนี่เยอะสุดๆ อาหารไทยฉันก็กินไม่ได้หลายอย่าง แต่ชอบที่สุดก็คือก๋วยเตี๋ยว นี่ก็เป็นความโม้ของป๊าป๊าของเรานะคะว่าด้วยเรื่องปาร์ตี้ของที่นี่ก็ไม่แพ้ที่ไทยค่ะทุกคน เขาก็จะพากันปาร์ตี้อยู่ในบ้านกับหน้าจอทีวีอันใหญ่ยักษ์ของพวกเขา เขาก็จะดูมวยฟังเพลงโปรดต่างๆ นานา เพื่อนป๊าป๊าก็เลยถามว่าเพลงไทยมีเพลงอะไรที่มันบ้าง มาเปิดเพลงไทยให้ฉันฟังหน่อย เราก็นั่งคิดอยู่นะคะทุกคนว่าเราจะเปิดเพลงอะไรดี เราก็นึกถึงเพลงของลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น เราก็เลยเลือกเพลงเลิกคุยทางอำเภอเพื่อเธอคนเดียวให้เพื่อนๆฝรั่งฟังกันค่ะ เพื่อนๆฝรั่งก็บอกว่าจังหวะมันดีแล้วก็พากันยกย้ายส่ายเอวใหญ่เลยทุกคน คุณย่าอายุประมาณ ห้าสิบ กว่าๆก็ลุกขึ้นเต้นนะคะ เพื่อนๆทุกคนก็จะ enjoy กับปาร์ตี้มากๆเลยนะคะ หลังจากนั้นประมาณสี่ทุ่มทุกคนเขาชวนเราไปว่ายน้ำกันค่ะโอ้เราก็ไม่ได้เอาชุดว่ายน้ำมาด้วย
โอ้
ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย เพราะว่าป๊าป๊าไม่ได้บอก เราก็คิดในใจฮะว่ายน้ำตอนสี่ทุ่มเนี่ยนะโอ้แม่เจ้าไม่หนาวกันบ้างหรือ
โอ้
บรรยากาศตอนนั้นนอกบ้านจะหนาวมากนะคะทุกคน แต่ว่าสระว่ายน้ำเขาจะเปิดน้ำอุ่นให้ทุกคนว่ายกันค่ะ เพื่อนๆก็พากันไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำถือแก้วไวน์คนละแก้ว ไปปาร์ตี้ที่สระว่ายน้ำกันต่อค่ะทุกคน แต่ถ้าพูดถึงเรื่องความมั่นใจเคยฟังมาว่าต่างชาติมีความมั่นใจมากๆ
ที่
วันนี้มาสัมผัสแล้วค่ะ เขาจะมีความเป็นตัวตนของตัวเองสูง และมีความมั่นใจมากๆ ไม่เขินไม่อายถึงแม้ว่าสรีระของเขาจะเป็นอย่างไรก็ตาม แม้กระทั่งคุณย่านะคะ เขาก็ยังกล้าใส่ชุดว่ายน้ำต่อหน้าลูกๆ แล้วก็ทุกคน ไม่มีความเขินอายแต่อย่างใดค่ะ แถมยังเต้นโชว์สเต็ปในงานปาร์ตี้ด้วยนะคะ สนุกสนานกันเลยทีเดียว ถ้าเป็นที่ประเทศไทยแบบนี้ไม่ได้นะคะ ถึงจะได้ก็มีคำนินทาอย่างแน่นอน เราก็นั่งดูเพื่อนๆฝรั่งไปเรื่อยๆนะคะ คอยสังเกตวิถีการใช้ชีวิตของพวกเขา ตรงกันข้ามนะคะที่เราก็เป็นคนขี้อาย มีความมั่นใจไม่เท่าพวกเขาเลย เราก็อาศัยความเป็นคนไทยสยามเมืองยิ้มอย่างเดียวเลยค่ะ กับที่เรายังไม่ได้ภาษาบ้านของเขามากเท่าไหร่ เราก็เลยยังเขินๆอายๆอยู่ค่ะทุกคน การ take care ของเพื่อนชายและเพื่อนสาวของฝรั่ง พวกเขาก็ทำหน้าที่กันได้ดีเลยทีเดียวนะคะ มีความประทับใจอยู่วันหนึ่งที่เราจำไม่ได้แล้ววันไหน เราไปนั่งสั่งอาหารกันค่ะ แล้วเราไม่มีกระดาษทิชชู่ เพื่อนชายก็เดินไปหยิบกระดาษทิชชู่มาให้เราค่ะ โดยที่เราไม่ได้ใช้อะไรเขาเลยนะคะ ก็รู้สึกประทับใจมากค่ะ เหมือนเขาดูแลเอาใจใส่และคอยสังเกต และอีกเรื่องหนึ่งที่เขาไม่ถือสากันเลยนะคะทุกคน เรารู้สึกว่าต่างชาติเขาไม่ค่อยขี้หึงหวงเหมือนชาวไทยนะคะ ความ friendly ของเขานี่ที่หนึ่งจริงๆ เราก็เพิ่งจะเข้าใจวันนี้แหละ มีเพื่อนชายเราคนนึงเขาชอบขับเจ็ตสกีมากๆเลยนะคะเขาก็จะมีเพื่อนหญิงที่รุ่นราวคราวเดียวกัน
แล้ว
อยากนั่งเจ็ตสกี เขาก็เลยไปนั่งซ้อนท้ายกันค่ะก็เป็นเรื่องปกตินะคะ
มัน
เวลานั่งเจ็ตสกีมันต้องมีการกอดจากข้างหลัง แต่เชื่อไหมว่าเขาไม่มีการหึงหวงกันเลยค่ะทุกคน เพื่อนก็คือเพื่อนนะคะอารมณ์แบบ
อารมณ์
feel แฟนนั่งเจ็ตสกีกันนะทุกคน เราก็คอยดูคอยสังเกตว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นหรือเปล่า เพราะเราก็ไม่เคยเห็นสำหรับต่างชาติแล้วเขาก็มองว่าเป็นเรื่องปกติค่ะทุกคน
สำ
แต่ถ้าเป็นคนไทยอย่างเราๆนี่ต้องตั้งสติให้ดีนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นป่าปานี่ไม่ได้เลย ถ้าขับเจ็ตสกีแล้วมีเพื่อนสาวมานั่งด้วย นี่เราก็ไม่ไหวจริงๆนะคะ ความห่วงนี่เกิดขึ้นมาทันทีเลย เราไม่ใช่คนขี้หึงค่ะ แต่เป็นคนขี้หวงมากกว่า และเราก็ยังมีบทเรียนอีกนะคะทุกคน
กับ
ประสบการณ์ที่ว่ามาคบกับเราแล้วยังลืมคนเก่าไม่ได้ ก็ยังพาเราไปหาคนเก่าอยู่เลยค่ะ เข้าไปคุยเข้าไปทักทาย พาไปเที่ยวพาไปโยนโบลิ่งอยู่เลยทุกคน อันนี้ก็คืออดีตของเรานะคะ เอามาเล่าให้ฟังพอกรุบกริบเป็นน้ำจิ้มค่ะ เกือบลืมไปค่ะทุกคนก็จะมีคำถามถามมาว่าฝรั่งหยิ่งเหมือนที่มีคนพูดกันไหม ส่วนตัวคิดว่าก็มีเหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดว่าคนนั้นไม่ใช่คนในครอบครัวหรือคนที่เป็นในแก๊งเพื่อนของเรา ถ้าเราไม่รู้จักเขาก็อย่าไปยิ้มให้เขาเลยค่ะ เพราะบางทีเราก็อาจจะไม่ได้การยิ้มตอบกลับมา เราเคยเป็นแล้วนะคะ เพราะเราเป็นสยามเมืองยิ้ม ส่วนมากเราจะชอบเจอเด็กฝรั่งชอบยิ้มให้เราค่ะ เพราะเขาชอบคนเอเชีย เพราะเขาไม่เคยเห็น เวลาเขาเห็นเขาจะตื่นเต้นแล้วก็จะยิ้มให้เราค่ะ เขาก็จะทักทายเป็นภาษาอังกฤษ Hello และก็ทักทายเป็นภาษาบ้านเขาค่ะทุกคน ส่วนเรื่องบูลงบูลลี่ไม่ต้องพูดถึงค่ะ เราชอบโดนบูลลี่จากสายตาเราก็ยังเคยโดนพวกยิปซีด่าด้วยนะคะกว่าจะรู้ตัวว่าโดนด่าก็มาคิดได้ทีหลังแล้วค่ะทุกคน
และ แต่ เวลา
ไปซื้อของที่ห้างแล้วก็ยืนรอคิดตังค์นะคะ จะมีรปภชอบยืนมองเราตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยทุกคนมากจะเป็นผู้หญิงนะคะ
มอง ส่วน
ผู้ชายเราจะไม่เคยเจอ เขาจะยืนมองเราจนกว่าเราจะรู้ตัวนะคะถามว่าถ้าเรารู้ตัวแล้วทำอย่างไร
ค่ะ
เราก็มองตอบค่ะทุกคน เราก็มองจนกว่าเขาจะเลี่ยงสายตาไปจากเรานะคะส่วนมากเราจะชอบเจอบูลลี่ทางสายตาในห้างผู้หญิงที่สูงวัยเขาจะชอบมองเรามากๆเลยนั่นแหละค่ะ
ส่วน กับ นั่น
เรื่องนี้ก็ต้องทำใจ ส่วนเรื่องที่โดนยิปซีด่าเหรอคะ มาค่ะจะเล่าให้ฟัง วันนั้นเราเดินไปส่งลูกที่โรงเรียนนะคะ แล้วเราก็เดินสวนทางกัน เขาก็ยิ้มทักทายเราปกติ สวัสดีเรานู่นนี่นั่น พอเดินผ่านเราไปไม่ถึงประมาณสิบเก้าเขาก็ตะโกนด่าเราว่า
เขา
เย่เปกขนาเย่เปกขนาแปลว่าอีไม่สวยค่ะทุกคน แล้วทุกคนรู้ไหมว่าเราตอบเขาไปว่าอย่างไร เราบอกไปว่าโอเค thank you ซึ่งตอนนั้นหูเราเสื่อมนะคะ เรายังฟังไม่ออกว่าแปลว่าอะไร เรานึกว่าเขาบอกว่าขอให้เป็นวันที่ดีประมาณนี้ค่ะทุกคน เลยบอกไปว่า thank you แล้วเรามานั่งคิดทบทวนถึงคำพูดยิปซีทีหลัง
อ๋อ
ตายห่าแล้วมันหลอกด่าเรานี่เองหึงสามีของตัวเองนะคะ
เขา
ทุกคนคงจะชมว่าเป็นคนเอเชียที่สวยประมาณนี้ ไว้หมดเวลาเมาแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวมาเมาใหม่ บ๊ายบาย